โอ้ย สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ ก็ยังว่าสาวตุ้มสิเฮ็ดขนมหมก ตอนเฮ็ดบ่ได้เอาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนห่อนั่นบ่ได้เอาให้เบิ่งเพราะว่ามันฟ้าวนำแมงวัน แมงวันมันเข้ามาในเรือนสองโต บินพือพืออยู่สาวตุ้มก็เลยบ่กล้าปาอัน อันใส่ขนมหมกไว้เนาะ เอาพัดใส่นี่แล้วก็เอาฝาปิดไว้ ย้านมันบ่บ่เย็นทันก็เลยบ่ได้เอาให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ก็ห่อแล้วล่ะนี่ ใบตองก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะมันก็ลวกนิดหน่อย เอาไปลวกแดดแล้ว แล้วก็เอามาทำความสะอาดแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้มันก็ดำนิดหน่อยเนาะตัวดำตัวบ่ดำก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ขนมนมสาวขนมหมกสาวตุ้มใส่บักพร้าวผัดใส่น้ำตาล น้ำตาลอ้อย น้ำตาลน้ำอ้อยบ่งามดอกเป็นเลดปานละ <laughs> เคยเฮ็ดตั้งแต่สาวตุ้มอยู่บ้านตำแยพุ่นอยู่นำแม่ มันก็หลายปีมาแล้วเนาะพี่น้อง มันเลิศห่อบ่งามเทิงอีกอย่างใบตองมันบ่โอเคนำพร้อมเนาะก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งบ้านนี้ก็สิเอาไปนึ่งหม้อนึ่งสาวตุ้มก็อยู่ตารางชั้นใต้ดินบ่บ่เอาแล้วก็สิเอาอันนึ่งใส่หวด หวดก็หวดขาดแล้วล่ะหวดมาแต่บ้านตำแยของสาวตุ้มพุ่นล่ะพี่น้อง ให้ผู้เฒ่าทั้งบ้านเฮาเพิ่นเอาติ๋วเฮ็ดให้เนาะก็ขาดแน่แล้วขาดก็สร้างหัวมันถอหนึ่งได้อยู่ ก็เลยสิเอาใส่หวดนี่แหละพี่น้องเลี้ยงใส่หวด ได้จักหมกนับเบิ่งก่อนหนึ่งหมกสองหมกสามหมกสี่หมกห้าหมกโอ้หมกนี่งามอยู่หกหมก <laughs> เจ็ดหมกแปดหมกเก้าหมกสิบหมกสิบเอ็ดหมกสิบสองหมกออกจ้อยออกจากหูจ้อยสิบสองหมกละพี่น้องสิบสามหมกสิบสี่หมกสิบห้าหมกสิบหกหมกสิบเจ็ดหมกสิบแปดหมกสิบเก้าหมกยี่สิบหมก <laughs> ยี่สิบเอ็ดหมกยี่สิบสองหมกยี่สิบสามหมกยี่สิบสี่หมกยี่สิบห้าหมกยี่สิบหกหมกยี่สิบเจ็ดและก็ยี่สิบแปดหมกนะคะ ได้ยี่สิบแปดหมก เต็มหวดพ่อว่อบานสิเอาไปหนึ่งเนาะพี่น้องสิเอาไปหนึ่ง สักประมาณสิบห้านาทีเนาะคิดว่า ข้างหม้อข้าวไว้ละข้างหม้อนึ่งไว้ละนึ่งใส่ซึ่งนี่แหละพี่น้องนึ่งใส่ นึ่งใส่หวด แล้วก็เอาใส่หม้อนึ่ง คือจังสมัยบ้านเฮาสาวตุ้มบ่ไปเอาซึ่งอยู่ชั้นใต้ดิน ก็สินึ่งใส่อันนี้แต่สิต้นสาดหวดมันขาดขาดก็ซ้ำเถอะเนาะมันนึ่งได้อยู่ ก็สินึ่งสิบห้านาทีโดยประมาณเนาะแป้งกิโลหนึ่งบักพร้าวหน่วยหนึ่ง ใบตอง สามสามก้านได้หกแถว แต่ว่าก็ใส่บ่เบิดดอกสิเอาใส่ช่องแข็งไว้ถ้าใส่มือรุ่น ห่อขนมมกสาวตุ้มแม่นห่อหมกฮวกเด้ ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว หมกฮวกก็สิหมกแบบลักษณะหนึ่งคือหมกหน่อไม้เนาะ อันนี้มันขนมหมกเด้พี่น้อง ภาษาภาคกลางเพิ่นก็สิว่าขนมนมสาวว่าซั่นแต่ว่าสาวตุ้มบ่มักใส่เค็มเนาะสาวตุ้มมักใส่หวาน ก็เลยเฮ็ดแต่ใส่หวานอย่างเดียว เฮ็ดแล้วแล้วห่อแล้วแล้วเอาไปนึ่งนึ่งแล้วแล้วจังมาเบิ่งกันว่ามันจะออกมาในรูปแบบลักษณะใดมันสิกินได้บ่หรือมันสิกินบ่ได้ก็สิกินได้ต้นเนาะภาษา ข้าวเหนียว ห่อใส่ใส่บักพร้าวซื่อๆเนาะพี่น้อง เฮาจังมาเบิ่งกันเดี๋ยวสิเอาฝาปิดหม้อไว้ แล้วจังมาดูกันว่ามันจะเป็นจะได มาเบิ่งกันพี่น้องสุกล่ะ ใบตองมันยุบเลยเด้ก็แปลว่าสุกติเนาะ สาวตุ้มก็สิมาเปิดสู่พี่น้องเบิ่งว่าขนมมกสาวตุ้มมันสิเป็นจั่งใด บ่ติดใบตองเพราะว่าสาวตุ้มเอาน้ำมันทา ก็สิเอาไม้ไผ่นี่ล่ะ ลองขูดเบิ่งว่าบ่ติดก็ติดนิดหน่อย มาชิมเบิ่งว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรเนาะ บักพร้าวก็ขูดลักษณะเอามือขูดเนาะพี่น้อง ว่าจนเจ็บมือแหมว่าสิแล้วหน่วยพร้าวมาแต่บ้านเฮาพุ่นล่ะ ซิมมันก็นะมันจะเป็นไงมันคือเหนียวคักแท้ สมชื่อแป้งข้าวเหนียวอีหลีตัวนี้ <laughs> ชิมดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อืม อืม ใส่ได้อยู่ตัว บ่หวานปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวตุ้มบ่ซิม บ่ซิมใส่มันนะ ปกติสาวตุ้มสิเอา มักหวานกว่านี้อันนี้บ่หวานปานใดพอปลาแล่มปลาแล่ม พอสาบานน้ำบ่ตาย แซ่บบ่แซ่บอยู่เข้าคันบ่บ่ถึงใจปานใด คันผู้บ่มักหวานก็สิแซ่บอยู่ติแต่ว่าสาวตุ้มน่ะมักหวาน ขนมหมก มันร้อนเนาะก็เลยเอาไม้เขี่ยแบบนี้มันก็แตกตัวเนาะ แตกซ้างเถาะเข้าปากก็ยำคือเก่าล่ะ อืม ไข่ก็บ่มีพี่น้อง กินหมกหนึ่ง จักกินอิหยังแหน่มื้อนี้ กินบักม่วงน้ำปลาหวาน กินแตงดองกับ อ่า แฮม กิน เอ่อ แตงโม กินกีวี กิน อะโวคาโด โอ้ย สมปูสมปุ๋ย อืม แซ่บอยู่แต่บ่เข้ากัน มันตกหวานไปหน่อยนึง ขออภัยเด้อพี่น้องสาวตุ้มเบ้าปาก เต็ม อืม แซ่บอยู่ดอกซ้ำนี่ละ ใครก็เรียกแปน <laughs> เกลี้ยงแสนเหลืออยู่น้อยหนึ่งนี่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขนมหมกสาวตุ้มบ่ได้เบิ่งวิธีเฮ็ดดอก เบิ่งเฮ็ดหมกแล้วแล้วก็เอาไปนึ่งนึ่งแล้วก็มาสู่กิน แซ่บบ่เข้ากัน หวานปะแล่มปะแล่ม หวานบ่คักบ่ถูกใจเจ้าของนะ ก็ว่าสิบ่ให้มันหวานแห้งก็ว่าสิมันก็หังว่ามันสิบ่บ่จืดปานนี้ เที่ยวหน้าก็ใส่อีกสองกระบวง เพราะว่าอันนี้สาวตุ้มใส่ห้ากระบวง ใส่อีกสองกระบวงเป็นเจ็ดกระบวงก็สิพอดีดอกบักพร้าวหน่วยหนึ่งน้ำตาลอันบักอันแป้งกิโลหนึ่งใบตอง จบบริบูรณ์สำหรับข้าวต้มข้าวนมหมกสาวตุ้มเหลือแต่ใบตองกับจาน ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขนมหมกสาวตุ้มแซ่บพ่อซ้ำหนึ่ง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ